เอาละครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาอยู่กันที่เกมมาจองเวภาค1แล้วกันนะครับ โอ้โหวันนี้ก็พกทุนมาเยอะหน่อยแล้วกันนะครับ
看到你的牌了哦！
20,000 บาทนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าวันนี้เราจะทำกำไรได้เท่าไหร่นะครับโอเค
吧，我等的花都谢了。
ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ
二条。
เพื่อเป็นกำลังใจด้วยแล้วกัน นะครับเดี๋ยวจะมีเกมใหม่มาเดี๋ยวก็จะมารีวิวให้ ดูนะครับแล้วก็ให้ฟังนะครับ เป็นที่แรกเลยแล้วกัน ก็รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับไม่แนะนำให้ทำตาม
五条。
มาดูกันว่ามันจะจ่ายดีหรือเปล่าวันนี้อะ ขออนุญาตกดเทอร์โบเลยแล้วกัน มาอีกตัวหนึ่งมาตัวเดียวนะครับแดงๆหน่อยแดงๆหน่อยได้ปะ
二条。
สวย
五条。五条，二条。
อ่ะสวย ตัวจ่ายไม่ค่อยมีเลยนะครับอุ้ยตัวแพงด้วยนะครับ โอเคได้มา600เฮ้ย
五条。
ขออีกตัวเดียว โอ้โห scatter แม่งมา2ตัวนะ ขอแค่ตัวเดียว
五条。
มีตัวจ่ายเปล่า ไม่มีตัวจ่าย ใกล้แล้วนะครับ ก็ลุ้นอยู่แค่อย่างเดียวนะครับก็ scatter นะครับก็ เข้าแล้วก็ต้องมาลุ้นอีกว่ามันจะจ่ายหรือเปล่านะครับบางทีเข้ามันก็เกลือก็มีนะ
五条。
มันอยู่ที่อารมณ์มันหรือเปล่าสวยงาม ได้มา680
二条。
อ๋อไม่มีตัวจ่ายเลย
二条。
โอเค
二条。二条。
เดี๋ยวจ่ายอยู่
二条。
330โอ้โหหมดไป50หมุนนะครับมันก็ยังไม่จ่ายอะไรเลย อ่ะเดี๋ยวลองอีก50แล้วกัน
东园一点红。
ถ้าไม่จ่ายนี่เดี๋ยวไปละนะครับ
二条。
โอ้โหมา2เอาของไม่มีตัวจ่ายต่อเลยนะครับมาแค่ ไปมา2ตลอดเลย โห
三倍
หมดไป 6,000 แล้วนะครับ ยังไม่จ่ายอะไรเลย นะครับ
两倍，
ขออีกหน่อย โอ้โหอีก50หมุนก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับเดี๋ยวลองอีก50แล้วกัน นะครับถ้าไม่ได้ก็ ต้องไปแล้วนะครับเพราะว่ามันก็จะหมดแล้ว
两倍
东园一点红，
三倍，
二条，
五倍，
五条，
两倍，
二条，
两倍，
五条，
两倍，
โอ้ยตัวแพงด้วยนะครับ 1,400
两倍，
二条，
两倍，
โอ้ได้มา120
两倍，
二条，
三倍，两倍，
โอ้โหมา2นะครับมา2ตลอดเลย นะครับไม่มา3นาทีเลย
两倍，
โอ้ย ได้อยู่1,030 บาทนะครับ
两倍，
ถือว่าได้อยู่นะ โอเคมีตัวจ่ายด้วย
东园一点红，
ขอหน่อย โอ้โห ได้850
五条，二条，
ขออีกตัวแล้วกัน
东园一点红，
ถ้าไม่จ่ายนี่ผมไปละนะครับ เฮ้ย โอ้โหแม่งมาจองภาค1แม่งโคตรอันนี้เลยวะ
东园一点红，
เอาเดี๋ยวผมปรับเบ็ดแล้วกัน โอ้โหมา2ตัวตลอดเลยเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตขยับเบ็ดเป็นเบ็ด200แล้วกันนะครับแม่ อีก50ออโต้แล้วกัน
二条，
และเข้าก็ไม่รู้ว่ามันจะจ่ายหรือเปล่านะครับแต่ตอนนี้ก็เอา ปรับเบ็ดปุ๊บมาเลยนะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่ามันจะจ่ายหรือเปล่า ก็ฝากดูด้วยแล้วกันนะครับ ถ้ามันไม่จ่ายก็ขออย่างน้อยก็ขอทุนคืนก็ยังดี โอ้ 13,000 รู้เรื่อง โอเคนะครับกำไร 6,000 แล้วนะครับเนี่ย พกมา 20,000 นี่กำไร 6,000 แล้วรู้เรื่องเลย ได้ดอกเมื่อกี้นี้ดอกเดียวนะครับรู้เรื่องเลยนะ โอ้โหตัวไม้2ตัวแบบนี้ โอ้โหแล้วตัวแพงด้วยนิดหน่อย มีตัวจ่ายอีก มีตัวจ่ายรัวๆเลย โอเค ครับโอ้โห30,000แล้วนะครับเพื่อนๆกำไรนี่ครับกำไร 15,000แล้วตัวเนี้ย แล้วมันก็ยังเหลืออีกนะครับยังเหลืออีก อุ้ยตัวจ่าย อุ้ยตัวจ่ายแพงด้วยนะครับตัวเนี้ย4,200มาว่ะ 50,000แล้วนะครับตัวนี้ 52,000นะกำไรนี่ เน้นๆเลยนะ 32,000ละ อุ้ย แล้วตัวแพงมาขนาดนี้เอา 5,000 อู้ อู้นี่ครับ มันแตกโอ้โหมันจ่ายดีมากเลยครับเกมนี้น่ะมาจองนะครับผ่อนนะ พอแต่ว่ามันเข้านะครับก็โอ้โหอวยกันใหญ่นะครับพอไม่เข้าก็บอกว่ามันขี้กาก นะครับถือว่าวันนี้มันก็ทำดีนะครับมาจองอ่ะ โอเคนะครับ โอเคมีตัวจ่ายอยู่ มีตัวไหลอยู่สวยงาม800โอเคมีตัวไหลเปล่าโอ้โห ไม่มีตัวจ่ายต่อนะครับ ได้มา 47,000นะครับมีทุนมา 20,000นะครับก็ มีทุนมา 20,000นะครับกำไร 40,000นะ โอเคนะครับคลิปนี้ขออนุญาตฝากไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับผม